เมนูวันนี้เรามาทำผัดเผ็ดปลาทับทิมทอดกรอบครับ ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อว่าวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วย เรามาเริ่มดูองค์ประกอบกันเลยนะครับเริ่มกันที่ เนื้อปลาทับทิมครับปลาทับทิม1ตัวล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆนะครับเวลาไปทอดจะได้ชิ้นเนื้อปลาที่สวยๆด้วย ในส่วนของพริกแกงและก็สมุนไพรต่างๆนะครับก็เริ่มกันที่พริกแกงเผ็ดครับซึ่งพริกแกงเผ็ดนี้ใช้ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะน่าจะพอนะครับแล้วแต่ว่าร้านที่เราซื้อนี้เขาทำพริกเผ็ดแค่ไหนก็รู้จักกับเขาหน่อยก็ดีนะครับนอกจากนั้นก็มีกระชายขาวสักประมาณ1หยิบมือครับแล้วก็พริกแดงชี้ฟ้านะครับแล้วก็มีพริกสีเหลืองด้วยจะได้มีสีที่สวยหน่อยสักเม็ด2เม็ดหรือว่า 2-3 เม็ดก็แล้วแต่ครับแล้วก็ยังมีพริกไทยอ่อนครับอีกประมาณสักพวงหรือ2พวงก็แล้วแต่ว่าเขาชอบความเผ็ดมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีใบกะเพราครับซึ่งกะเพรานี้เราจะทำเป็นกะเพราทอดกรอบนะครับเพื่อโรยหน้าในตอนท้ายเรามาดูส่วนประกอบที่เหลือสำหรับปรุงรสครับ ในส่วนของการปรุงรสนะครับเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นก็มีน้ำตาลปี๊บครับใช้ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับหรือน้อยกว่านั้นแล้วแต่ แล้วก็น้ำมันหอยครับอีกประมาณสัก1ช้อนโต๊ะเช่นกัน น้ำปลาอีกประมาณสัก1ช้อนชาน่าจะพอนะครับเพื่อที่ว่าผัดเผ็ดของเราจะได้ไม่เค็มเกินไป กลมกล่อมอร่อยๆนะครับฉะนั้นเมื่อทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วนำมาเตรียมเนื้อปลากันได้เลยครับ ก่อนที่เอาเนื้อปลาไปทอดเราเนื้อปลามาคลุกกับเกลือ พยายามถูเกลือให้ทั่วๆเนื้อปลานะครับเพื่อที่ว่าเกลือจะได้ช่วยลดความคาวของตัวเนื้อปลาด้วย หลังจากนั้นใส่แป้งอเนกประสงค์ครับ แป้งอเนกประสงค์นะครับก็จะช่วยลดความชื้นของตัวเนื้อปลาเวลาเอาปลาไปทอดน้ำมันก็จะได้ไม่กระเด็นหรือกระเด็นน้อยลงนะครับฉะนั้นเมื่อเตรียมปลาเรียบร้อยแล้วตั้งหม้อเตรียมทอดปลากันได้เลยครับ เราทอดเนื้อปลาไปพักใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อให้เนื้อปลาเนี่ยกรอบเกรียมมากที่สุดเพื่อที่ว่าตอนเราไปผัดตัวเนื้อปลาจะได้ยังกรอบอยู่นะครับ เมื่อได้ปลาที่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วพักตัวปลาไว้ก่อนครับแล้วก็เอาใบกะเพราซึ่งเราเด็ดไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วลงทอดต่อเพื่อทำกะเพรากรอบครับ เพื่อไม่ให้ใบกะเพราที่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วอมน้ำมันนะครับหลังจากทอดเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาใบกะเพรามาวางบนกระดาษทิชชู่ครับจะได้ซับน้ำมันจากใบกะเพราด้วย เมื่อเราได้ใบกะเพราและก็ปลาทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งกระทะเตรียมผัดพริกกันเลยครับ เมื่อเราผัดพริกจนเริ่มหอมเรียบร้อยแล้วก็เตรียมใส่สมุนไพรต่างๆครับซึ่งก็มีกระชายขาวพริกไทยอ่อนพริกแดงชี้ฟ้าและอีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกไปเมื่อตอนแรกนะครับก็คือใบมะกรูดครับซึ่งเดี๋ยวใบมะกรูดเราก็จะขยำแล้วก็เอาลงไปผัดด้วยเลยเช่นกันเราเริ่มใส่กระชายขาวแล้วก็พริกแดงชี้ฟ้าได้เลยครับ หลังจากนั้นตามด้วยพริกไทยอ่อนและก็ใบมะกรูดครับ เมื่อผัดทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราจะเริ่มปรุงรสกันเลยนะครับก่อนที่จะใส่เนื้อปลาเป็นอย่างสุดท้ายเริ่มกันที่น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาวและก็น้ำปลา หลังจากนั้นตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับ และเมื่อคลุกเคล้าทุกอย่างจนเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดไฟแล้วก็เตรียมใส่เนื้อปลากันได้เลยครับ และเมื่อคลุกเคล้าทุกอย่างจะเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาจัดจานกันได้เลย เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ผัดเผ็ดปลาทับทิมทอดกรอบครับปลาทับทิมชิ้นโตๆเลยทีเดียวทอดกรอบอร่อยๆแล้วก็มีความเผ็ดความมันของตัวพริกแกงด้วยนะครับเรามาแต่งจานอีกนิดนึงโรยหน้าด้วยใบกะเพราทอดกรอบครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยพริกแดงชี้ฟ้าด้านบน เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยชอบหรือไม่ชอบเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันได้และต้องขอขอบคุณปอเจริญฟาร์ม ฟาร์มสตอรี่แล้วก็ Aqua Shop ครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆและพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทย ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับและอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วย พบกันใหม่คลิปหน้าลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ